รู้หรือไม่ว่าการเลื่อนฐานะนายทหารประทวนเป็นนายทหารสัญญาบัตรกรณีจ่าสิบเอกพิเศษ หรือนายทหารชำนาญงาน มีคุณสมบัติอย่างไร จะต้องเกิดจากความสมัครใจเลื่อนฐานะ อายุ 55 ปี เหลือเวลารับราชการก่อนเกษียณไม่เกิน 5 ปี และอยู่ในอัตราจ่าพิเศษไม่น้อยกว่า 1 ปี อีกทั้งสำเร็จการอบรมหลักสูตรเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตร และมีผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดี อีกทั้งไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างการถูกสั่งพักราชการ สำรองราชการ ถูกสอบสวนทางวินัย ต้องหาคดีอาญา หรือถูกฟ้องคดีอาญา และไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่นายทหารสัญญาบัตรก่อน สำหรับเอกสารหลักฐานประกอบการเลื่อนฐานะมีด้วยกัน 7 รายการ ได้แก่ บัญชีข้อมูลเลื่อนฐานะ ประวัติ PDX แบบ 3 สำเนาหนังสืออนุมัติตัวบุคคล 4 แบบสมัครใจเลื่อนฐานะ 5 สำเนาประกาศนียบัตรผลการอบรม 6 หนังสือรับรองผลการประเมินหน้าที่ และ 7 สำเนาคำสั่งเลื่อนชั้นเงินเดือนครั้งสุดท้าย สำหรับข้อเน้นย้ำให้หน่วยสำรวจกำลังพลที่มีสิทธิ์เลื่อนฐานะกรณีอย่างน้อยล่วงหน้า 2 ปี เพื่อให้มีเวลาเพียงพอในการเตรียมความพร้อม ตรวจสอบข้อมูลของกำลังพลและปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน อีกทั้งการส่งหลักฐานต้องให้หน่วยระดับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกเท่านั้นเป็นผู้รวบรวมหลักฐานและส่งมาที่กรมสารบรรณทหารบก หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองควบคุมทุนอาวุธ กรมสารบรรณทหารบก และสุดท้ายกราบขอบพระคุณข้อมูลและสาระดีๆจากกรมสารบรรณทหารบก ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ